คนนี้แล้วน่าจะต้อง
น่าจะต้องมีอะไรฮะ
มีคอร์สฝึกเพิ่ม ปอดับป่า เพราะว่าหลังๆผมเชื่อได้เลยว่าแฟนๆของผมเรื่องร้องเพลงหรือ encore เนี่ยไม่แพ้แฟนคลับคนอื่นแน่นอน
งัว
นะฮะก็ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ 30 ผู้โชคดีที่ได้เข้ามาในงานคชา Lonely Planet Fansign นะฮะ ดีใจไหมอ่ะได้มาเจอเราวันนี้ เธอ เรารู้ว่าเธอชื่นชอบเราแต่เธอไม่ต้องอารมณ์เดียวหน้าเดียวกับเราก็ได้ให้เราเป็นคนเดียวพอแล้วเฮฮาได้นะฮะ ลุ้นไหมตอนจับขึ้นมาได้ชื่อตัวเองมีใครได้ดู วันนั้นได้ดู การจับฉลากบ้างวันนั้น
โอ้
ตอนได้ชื่อตัวเองขึ้นมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ตกใจแป๊บหนึ่ง
ตกใจแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็จ้องเลย
แป๊บเดียวเองเหรอ
มัน <laughs> บอกไม่ถูกตกใจอ่ะแล้วก็ดีใจเลย
ผมอยากจะบอกว่าวันนั้นอย่าว่าแต่แฟนๆตื่นเต้นเลยนะฮะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะลุ้นมากๆเลยว่า ตายแล้วเราต้องเป็นคนจับรางวัลเองคนจะหาว่ามันไม่โปร่งใสหรือเปล่า เราก็เลยยกไอ้ถาดรางวัลวันนั้นนะขึ้นมาตั้งไว้บนโต๊ะแล้วก็หยิบให้เห็นเลย นะฮะไม่ได้มีการล็อกผลรางวัลแต่อย่างใด นะครับผม ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
จริง
ไม่เชื่อดูในใบได้นะฮะดูในใบได้ใช่ไหมเฮียที่เฮียเป็นคนจับ
อะไรเคน
เออ เฮียเรามาด้วยกันนะฮะ
เอามาด้วยกัน
เรามาด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเฮียจะได้กลับเองนะฮะ ผมมางามๆเฮียก็เอาผมลงอย่างนี้อ่ะ งั้นเอาไม้นี้วาง
วันนี้มาเล่นคนเดียวคงไม่ได้ฮะก็มีน้องๆสองคนมาช่วยฮะขอเสียงให้น้องตอนด้วยครับ ขอเสียงให้มือกลองกิตติมศักดิ์ด้วยครับน้องเคนฮะ คนนี้แฟนๆผมน่าจะได้เจอกันบ่อยได้เห็นบ่อยแต่ข้างหลังนี่นานๆทีจะได้เจอถือว่าพวกคุณโชคดีมากๆนะเพราะว่าเฮ้ยขอพูดก่อนได้ไหม
คือเหมือน คือเหมือนตัวเหมือนกับเป็น
อยู่บ้านสอนว่ายังไง
ผมผิดอะไรเนี่ยผมผิดอะไร
ปากเก่งไปงั้นแหละความจริงนะอยากจะบอกว่าโชคดีมากที่ได้มาเจอเคนตีกลองวันนี้เพราะว่าปกติเนี่ยเคนไม่ค่อยได้ตีนะเคนไม่ตีมานานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่
หายากครับ
อันชูรี่แบนด์ของบ้านผมได้แยกย้ายกันไป
เคยมีวงนี้ด้วยเหรอฮะ มีวงนี้ด้วยเหรอฮะ
มีสิดังมากด้วย
ลืมไปแล้วโอ้โห
นะฮะก็โชคดีมากที่ได้เห็นมาเคนมาตีในวันนี้เพราะว่าถ้า มือกลองอีกคนไม่ติดสอบก็คงไม่ได้เจอเคนในวันนี้
คือถ้ามือกลองคนนึงไม่ติดสอบก็จะไม่เห็นในวันนี้ขอบคุณมาก
ได้
อันหลังนี่ไม่พูดดี
ครับเฮีย
นะฮะ
กว่า
อะไรนะ
ไม่พูดดีกว่าที่อันหลัง
ให้เขาได้รู้ไงว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเราเป็นคนจริงใจ
อ๋อโอเค คือบางเรื่องอะก็เก็บไว้ก็ได้ ดูแบบ
ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะฮะสำหรับเพลง แล้วแต่จะคิด เพลงสำหรับคน ขี้มโนผมก็คือหนึ่งในนั้นผมก็เคยมโนเหมือนกันในหลายๆเรื่อง นะฮะเราคือพวกเดียวกันหรือเปล่า ไม่จริงไม่เคยมโนเลยใช่ไหมทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลยใช่ไหม เอาที่แม่สบายใจเลยแม่ เพลงต่อไปฮะ ก็จะเป็นเพลง ของคชาเอง แน่แหละงานแฟนไซน์คชาร้องเพลงคนอื่นได้ยังไง ร้องไม่ได้ ไม่มีตังค์จ่าย เพลงนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเพลงครับที่ อย่างที่เคยเขียนไว้ในตัวอัลบั้มว่า คิดไม่ออกเลยว่าเพลงนี้จะออกมาในรูปแบบไหนคิดไม่ออกแม้กระทั่งคอนเซปต์คิดไม่ออกเลยว่าดนตรีจะเป็นยังไง ตอนนั้นแบบเครียดมากมืดบอดมากแปดด้านมาก แต่ก็มีโปรดิวเซอร์ใจดีของเราฮะพี่แม็กซ์สรัน คอยจับตาดูพฤติกรรมอยู่ตลอดเวลาว่า ทำอะไรไปบ้างวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างแม้กระทั่งตอนเล่นกีฬาพี่ก็ยังจับตามองแล้วก็เอามาเขียนเป็นเพลงนี้ เขาบอกว่าผมเนี่ยเล่นฟุตบอลเก่งมากเวลาอยู่ในสนามคนเดียว มันก็เลยเป็นเพลงนี้ฮะชื่อเพลงว่าสถานการณ์เป็นรอง ร้องได้อยู่แล้วนะฮะถ้าอยากร้องได้อยากร้องตามร้องได้ชอบปรบมือได้โอเคปะ ไปเลยไหมมือกลองเราพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วนะ
ครับผมพร้อมครับ
รู้ใช่ไหมเพลงอะไร
รู้ครับรู้ ได้ยินชัดแล้วครับ
อ๋อขึ้นเองก็ได้ one two three four
ไม่ได้กัน เธอคุยกับเขาไม่ได้นะ เขาเดินกับเธอภาพนี้แบบนี้ฉันทนมองดูไม่ไหว ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ สถานการณ์เป็นรองที่สองต้องรองไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปแน่ๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายแถวต้องหาแนวสารภาพรักเธอ กี่ปีแล้ว ที่ฉันน่ะแอบรักแต่ดูเขา กล้าเข้าไปทักหากยังจะกลัวฉันคงได้มองแค่นั้น ถึงเขาจะมาทีหลังแต่ฉันก็ไม่วางใจ ยิ้มที่เธอให้เขามันไม่น่าไว้ใจ ส สถานการณ์เป็นรองสองรอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปนานๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายแถวต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ถึงเขาจะมาทีหลัง
ฉันก็ไม่วางใจ
ยิ้มที่เธอให้เขา
มันไม่น่าไว้ใจ
สถานการณ์เป็นรองสองรอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้วต้องเสียเธอให้เขาไป สถานการณ์เป็นรองสมองต้องทำงานไวแอบรักไม่ช่วยอะไรคงเหงาต่อไปนานๆแล้วไม่อยากเป็นคนรักที่ปลายแถวต้องหาแนวสารภาพรักเธอ ฉันรักเธอฉันรักเธอไม่บอกก็คงไม่รู้ หาแนวสารภาพรักเธอ
ขอบคุณฮะ เก็บเสียงไว้บ้าง <laughs> นะฮะ ขอโทษแฟนๆฝั่งนี้ด้วยนะฮะที่เพลงแรกๆไม่ได้หันไปเลยเพิ่งนึกได้มีตรงนี้อยู่ด้วยรีบหันควับมาไม่ได้ทิ้งไปไหนอย่าเพิ่งน้อยใจนะจ๊ะ ไม่ต้องอะไรนะครับอะไรนะ ไม่ตะกี้ข้างล่างร้องเพลงเราผิด แซวเล่น นะฮะก็ผ่านไปแล้ว2เพลงด้วยกัน มีเสียงถามขึ้นมาว่าอีกกี่เพลง อยากฟังเต็มๆป่ะอยากฟังหลายๆเพลงป่ะ เรามีคอนเสิร์ตก่อนสิ เมื่อไหร่เหรอ เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวรู้กัน นะฮะ จะพูดแล้วเอาจริงๆวันนี้เป็นงานแฟนไซน์ครั้งแรก ของผมผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแฟนไซน์เนี่ยพอได้ยินชื่อนี้มาเราจะนึกแต่ถึงฝั่งศิลปินเกาหลีใช่ไหมที่เขาจะมีแฟนไซน์กันแบบ ตื่นเต้นอ่ะเราได้ทำอย่างเขาด้วยวันนี้ นะฮะก็ ดีใจ ผมพูดกับผู้โชคดีแล้วผมสามารถพูดกับ พี่ๆข้างนอกได้ด้วยใช่ไหมฮะ ให้พูดได้ด้วยใช่ไหมฮะ ขอบคุณนะฮะที่อุดหนุนอัลบั้มผมถึงแม้ว่าอย่างที่บอกไปว่า เขาขอแค่30ท่านเราไม่สามารถเอาทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้ได้อยู่แล้วแต่ ซึ้งใจมากๆ ที่วันนี้ก็ยังติดตามมา
อืม
นะครับผม
คนจริงๆ
ขอพูดซึ้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีข้างหลังเนี่ยโผล่มาขัดอยู่เรื่อยๆนะฮะ อยากฟังเพลงต่อไปหรือยังครับ ไปตกลงกันมาให้ดีก่อนว่าอยากหรือยัง อยากแล้วใช่ไหมฟังเพลงต่อไปก่อนไหมแล้วอยากจะพูดอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน ไม่ใช่เลยหรอกคิดเรื่องพูดยังไม่ออก เราไปฟังกันดูเพลงนี้ เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้ หลายๆคน รู้จักคชา
แค่ของเรียนแบบ
มากขึ้น มีโอกาสได้ ทำงานใหม่ๆมากขึ้นได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมากขึ้น รู้ใช่ไหมฮะว่าเพลงอะไร
แค่ของเรียน
ถูกต้องแล้วฮะไม่เคยแพ้ครับผม เขาบอกว่าเล่นตัวเองจะเจ็บครึ่งเดียว พี่ๆหลายๆคนพี่ๆนักข่าวข้างหลังงงพอแล้วหยุด พี่ๆนักข่าวงง ไม่เคยแพ้คืออะไรถ้าอยากรู้ลองไปเปิด YouTube ดูครับพี่ลองพิมพ์ดูนะไม่เคยแพ้
เอาดูทุกเต้นด้วย
มันจะดูการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆอ่ะ นั่นแหละ สุดยอดเลย แค่ของเลียนแบบฮะเพลงเพลงนี้ทำให้ ใครหลายๆคนได้รู้จักผม